มาแล้วนะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่ 134 นะครับกำลังจะผ่านจุดตัด สลิงบ้านขาวนะครับ ไปรอดูขบวนได้เลยนะครับวันนี้ช้า 3 นาทีนะครับรถเร็ว 134 นะครับกำลังจะผ่านจุดตัดบ้านขาวนะครับ ตัดนี่นะครับ มา ทางนี้นะครับ อันนี้จะได้หัวอะไรทำขบวนมานะครับ มารอดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ เช่นเคยเช่นเดิมนะครับ รถเร็ว 134 วันนี้ช้า 3 นาทีนะครับ ตอนนี้ทุ่ม 19 นาทีแล้วนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดบ้านขาวนะครับ มาดูขบวนได้เลยนะครับ แสงไฟมาแต่ไกล จะเป็นหัวอะไรทำขบวนมามารอดูได้เลยนะครับ จะเป็น QSY ที่ทำขบวนมาเหมือนตอนเช้าไหมครับ ตอนเช้า 133 ได้ QSY นะครับ ตอนกลับจะเป็น QSY ไหมมารอดูได้เลยนะครับ โอ้ QSY แน่นอนเลยครับ เสียงหวีดไม่ใช่เลยนะครับ มาดูนะครับ ถ้าดูเลขทันก็ ถือว่าเก่งเลยนะ วันนี้ QSY วันนี้จะหัวอะไรนะครับ เอ้ยวันนี้จะเลขอะไรนะครับ วันนี้ QSY QSY อะไรนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ 134เร่งมาแล้วนะครับ QSY 45242ครับ ไปแล้วครับขบวน 134 นะครับ วันนี้ได้ QSY 5242 นะครับ กับขบวนรถเร็ว 134 นะครับ มาดูสลิงขึ้นนะครับ ทั้งไปทั้งมาไปทั้งกลับเลยครับ QSY วันนี้ นานๆจะเห็นทีนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาถ่ายเป็น QSY แบบนี้นะครับ อาจจะถ่ายคลิปเลยฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ